จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และช่อง 7 HD ร่วมกับน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย ผลิตภัณฑ์บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่า
เอาละครับการแข่งขันคู่ต่อไปครับเป็นการแข่งขันในสาย F ครับลาดยาววิทยาคม A ครับจะพบกับนวมินทราชูทิศมัชฌิม B ครับ
ครับก็คู่นี้ก็เป็นคู่ที่6แล้วนะแอตตันนะ
ขอเสียงดังต้อนรับตัวแทนจากนครสวรรค์โรงเรียนลาดยาววิทยาคมเอ คู่แข่งร่วมจังหวัดนครสวรรค์ขอเสียงปรบมือต้อนรับโรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิมบี
นะครับ ก็คู่นี้คู่ที่6นะครับลาดยาววิทยาคาร A นะครับ นำโดยคุณณัฐเนศ บุญวัฒน์ครับน้องโบนัสเบอร์8นะครับธเนศนัทบุญวัฒน์ ไม่แน่ใจเป็นพี่น้องกันเปล่าแอตต้นนะฮะน้องโฟกัสนะครับเบอร์1นะครับ
ต้องใช่แหละทั้งโบนัสและโฟกัสเลยเนี่ย
แล้ว นะครับแล้วก็เป็นอลุสครับ จันดานะครับน้องปีเบอร์77นะครับแล้วก็เศรษฐิตนินเกษมน้องเฟิร์สเบอร์34นะครับ
ส่วนทางด้านของนวมินทร์ครับ ธนชัยบำเหน็จครับหรือมีผู้ครับเบอร์2ครับ สอนนารายศรีอุทิศครับเนสครับเบอร์5ครับณัฐพงศ์นิพัฒน์เดชาสิทธิ์ครับเบอร์7ครับน้องกันแล้วก็วงศกรเลี้ยงสุขครับหรือน้องตังครับหมายเลข8ครับ
ส่วนพุทธศิลป์นี่ผมรู้จักดีครับพี่พรนะพี่พร นะครับที่ว่าทรงผมกินเกลียนหน่อยนะแต่ไม่ใช่ทหารนะเลยชอบตัดทรงนี้นะพี่พรนะ
ครับผมเดี๋ยวทางนวมินทร์นะครับจะใส่ เอี้ยมสีขาวนะครับ
เอาเลยฮะตอนนี้ ต้องดูชื่อหน่อยครับแอตตัน แล้วครับก็อย่าลืมนะครับก็ Facebook นะครับ Ch7HD Sport นะครับแล้วก็ Ch7 แล้วก็ BUGABOOTV นะครับแล้วก็ TikTok นะครับทุกช่องทาง
ครับ
ไปเลยจัดไปเลย Ch7HD นะครับมีถ่ายทอด การแข่งขันแล้วก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยนะครับก็ มีคนมาคอมเมนต์นะว่าเชียร์ลำพูนค่ะนะครับแล้วก็เชียร์มองฟอร์ดนะมีเยาวชนทีมชาติด้วยนะครับ
ครับมาจังหวะนี้ครับหมีมูแหมชูดไม่ลงครับจะเปิดฉากแล้วจังหวะให้เพื่อนไม่ดีเท่าไหร่ครับทางฝั่งลาดยาวครับ
ติดตาม
เจ้าเฟิร์สครับ ครับเป็นบอลเช็คของ นวมินทราชูทิศครับ ขออนุญาตเรียกชื่อโรงเรียนสั้นๆนะครับนวมินทร์ครับถ้าเรียกยาวนี่ผมว่าน่าจะไม่ได้พากชื่อน้องๆละ
<laughs> ครับ
เอาครับดูครับจังหวะนี้หมีภูออกให้เพื่อนมาแล้วชูดระยะกลางลงไปก่อนครับแต้มแรกมาแล้วครับทางด้านของนวมินทร์
แน่นอนครับราชาเปิดมาเข้าพยายามจะเล่นข้างใน สูงใหญ่กว่าแต่ว่าโดนตัดบอลไว้แล้วก็จังหวะนี้เข้ามาส่งมาไม่ดีครับบอลออกไปนะครับสำหรับนวมินทร์ครับ
ย้อนหลังไปหน่อยครับแหมเล่นไม่ได้ครับน้องกัน เอาครับโบนัสครับ นี่ครับ โบนัส จะเล่นเองขวามีพี่น้องร่วมสัญชาติดูครับนี่ครับพี่น้อง connection ครับ brother โอ้แต่ยังไม่ลงครับเป็นของนวมินทร์ ลองชูด2คะแนนลูกนี้ไม่ลงครับ บอลเป็นของ ลาดยาวต่อจังหวะนี้ออกไปแล้วครับ
แหมต้องบอกว่าเราเดานะน่าจะเป็นพี่น้องนะชื่อโบนัสกับโฟกัสนะฮะน่าจะเป็นพี่น้องกันนะครับ
ครับ พี่เอาจริงๆนามสกุลเหมือนกันขนาดนี้ต้องพี่น้องละ
<laughs> เอ้าอาจจะเป็นญาติห่างๆกันได้ต้น
โอ้โหญาติห่างชื่อเล่นยังจะใกล้เคียงกันเลยเอาดูเกมกัน
เอาแล้วข้างกันเลยโอ้โหและลงไปด้วยครับโอ้โห ร้องหมีภูนะฮะเอ้ย
พี่ร้องเพลงหมีภูได้ไหม
ไม่รู้จักเลย
อ๋อ
<laughs> เกิดไม่ทัน เอาเลยฮะเอาจุดโทษนะครับ
ครับหมีภูครับชูจุดโทษจังหวะนี้เรียบร้อยครับ
เอาละครับก็ ไปยาวๆแล้วครับ 3-0 แล้วตอนนี้
อ้าวโดนกระแทกครับ จังหวะที่โฟกัส รองบอลอยู่ครับเอาครับเช็คบอลใหม่ครับลาดยาว โฟกัส แต่ก็เข้ามาเองจังหวะนี้แม่บอลไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่
มันคุกคิกแล้วครับออกไปเลย นะ ครับเป็นบอลของทางด้านนวมินทร์ ส่งมาจังหวะนี้ให้เพื่อนแล้วข้ามบอลไปเพื่อนว่างอยู่แต่ขึ้นเองจังหวะนี้แต่ว่าติดห่วง
ยังเก็บมาที่โฟกัส พาบอลเข้ามาครั้งจังหวะนี้เล่นเองแล้ววางมาแม่บอลมัน หมุนอยู่รอบปากห่วงแล้วออกไปรอบสองไปลงครับ แล้วยังไงครับโบนัส ลงไปเลยครับ โอ้ลุ้นกันผู้บรรยายครับมันจะลงกี่โมงครับ
แม่ ครับ
โอ้โห
เฮ้ย
2คะแนนคือเจ้าตังครับ
โอ้
เอาละครับโอ้โหสนุกแล้วครับ ดูครับจังหวะนี้โฟกัสพลิกมาแล้วชุดไม่ลง เก็บบอลได้หรือเปล่าครับโอ้ยังคุกคิกกันไปหมดครับโอ้
แล้วเป็นบอลของฝั่งตรงข้ามก็เสียบอลไปนะครับ เป็นทางด้านของลาดยาวนะครับดูจังหวะนี้ครับแม่
นี่ครับ
โอ้ 2 คะแนน
2 คะแนนของน้องวมินครับ
แล้วก็มายิงชิดเส้นนะฮะยิงไกลด้วย
ดูเกมกันต่อครับโฟกัสโอ้ยแม่จังหวะบล็อกครับแม่ เสียงดังแป๊ะครับแม่ยุงเยอะครับแถวนี้
<laughs> มันโดนบอลหรือเปล่าฮะจานเส้นถึงแปะนี่มันไม่น่าจะโดนบอลนะ
แถวนั้นน่าจะมียุงลายแหละครับ
<laughs> ครับ
ช่วยตีแล้วหน่อยครับจุดโทษครับโฟกัสชูด จังหวะนี้ ไม่ลงครับ ยังได้เป็นโบนัสชูดก็ไม่ลงเหมือนกันครับ rebound ได้ครับเนสให้มาที่ตัง2คะแนนไม่ลงครับ มาที่โฟกัสเดี๋ยวดักอยู่เข้ามาข้างในแม่เล่นไม่ได้ครับเสียบอลให้กับทางด้านของนวมินทร์ ดู2คะแนนของนวมินทร์ไม่ลงครับ rebound ได้อยู่ครับโฟกัส ต้องพาบอลออกมาโอ้ยสะดุดเล็กน้อย เจอตังดักอยู่ให้มากันที่โบนัสขึ้นมาสูงๆจังหวะนี้ไม่ได้ครับ rebound ได้โดยเฟิร์สพลิกมาครั้งที่3ไม่ลงครับแม่
และก็ยังเป็นบอลของทางด้านนวมินทร์ พรามพลิกเข้าไปเล่นแล้วก็ลงไปครับแม่สำหรับน้องเนส โอ้
6-1ไปแล้วครับนวมินทร์
ชูจังหวะนี้ไม่ลงครับแล้วก็เป็นทางด้านนวมินทร์ยังมีโอกาสครับ5 นาที 50 วิ แล้วยิง2คะแนนลูกนี้
แม่
แม่
สบุมปากหลัดครับ
สมัครปักลุงฮะไม่ใช่สนุกฮะอันนี้คือเขาเรียกว่ากระชอก
ต้อง โอเค
นะฮะ
ครับบอลออกไป
เราบอกคู่นี้นะยังมีโอกาสนะครับสำหรับนวมินทร์
ครับผม อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ทุกช่องทางโซเชียลของช่อง 7HD ครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Ch7HD Ch7HD Sport YouTube Ch7HD TikTok Ch7HD หรือว่าดูสดๆ ได้ที่ BUGABOOTV ด้วยเช่นกันครับเอาครับมาดูเกมกันต่อครับนวมินทร์ครองบอลได้บอลอยู่ที่เนส
ครับ
เนส2คะแนนไม่ลงครับ
แล้วก็ rebound ได้โดยทางด้านลาดยาว
โฟกัสครับโฟกัสจะเล่นเองแล้วลองชูดข้างในจังหวะนี้ก็ยังไม่ลงครับ เอาครับโบนัสได้ต่อโบนัสโอ้โหเจอเกือบโดน steal แล้วโบนัสเล่นเองเจอบล็อกครับแล้วบอลโดนหัวโบนัสจะเก็บได้พลิกมาและชูดลูกนี้ได้สำเร็จครับ
ก็ มาครับเป็น2-6แล้วจังหวะนี้ข้ามบอลมาวางซ้ายลงเรียบร้อย้ครับโอ้โห
โอ นี่ครับวางมือว่าไม่เท่าไหร่ครับเอาครับยังไงครับโบนัสโบนัสให้มาเฟอร์ เป็นทางด้านฟิล์มครับโอ้ไม่ลงครับสุดท้ายนวมินทร์ rebound ได้อีกทีหนึ่งออกมาดึงช้าๆ2คะแนนไม่มีใครกันโอ้บอลแรงไปหน่อยพยายามจะเก็บบอลได้อยู่ด้วยครับทางด้านหมีภูหมีภูลอง2คะแนนแล้วได้ครับ
เรียบร้อยครับแม่
นี่ครับโอ
โอ้
คิวครับคิว
้ จัดจ้านในย่านนี้มากครับหมีภู
โอ้
แล้วยังไงครับคาบอลนี้จังหวะนี้วางไม่ลงครับน้องโบนัสแล้วบอลมันผูกผิดครับผู้ตัดสินให้บุกต่อครับ
โอ้โห9-2ไปแล้วครับทางด้านของนวมินทราชูทิศมัชฌิมบีครับ
ครับ โอ้เรียกว่าสนุกจริงครับ7 คะแนนสำหรับ3 นาทีกว่าๆนี่ถือว่าทำได้นะถ้าตั้งใจทำนะครับ
ครับ มาดูครับ จังหวะนี้2คะแนนไม่มีใครกันแล้วโอ้โหเกือบลงอย่าง rebound ได้แล้วชุดมายังไม่ได้รอบที่3เรียบร้อยครับ
โอ้โหเป็นการซ้ำที่งามหยดก็ไม่มีใครมาป้องกันแล้วก็จังหวะนี้ทางด้านของลาดยาวได้บุกพยายามจะได้อินแต่ว่าเข้าไปไม่ได้ป้องกันดีครับจังหวะนี้พลิกมาขึ้นแล้วก็แม่
แม่เสีย
เสียดายครับน้องเฟิร์สครับ ครับในชุดจุดโทษครับ ดูครับภาพช้าข้ามไปจังหวะนี้แม่งนิดเดียวครับ แล้วก็ไม่ลงครับยิงจุดโทษแล้วก็พยายามขึ้นอีกครั้ง ไม่ได้ครับแล้วก็ยัง rebound ได้แล้วก็ส่งให้เพื่อน น้องฟิล์มแม่ได้บุกต่อครับขณะที่ shot clock เหลือประมาณ
4 วิ
4 วินาทีครับ
ผมไปหาคำตอบมาให้แล้วนะครับแอดนัทแอดต้นครับโฟกัสโบนัสครับเป็นฝาแฝดครับ
ครับ นี่
อ๋อเหรอฮะได้แล้วใครบอกมาฮะแอดเอก
แน่ ทีมเขาเลยทีมลาดยาวเลยครับผมเดินไปถามมา
อ๋อ เยี่ยมครับ
ผมก็ว่าทำไมเหมือนสองพี่น้องทาจิบาน่าครับ
นี่
อันนี้ซุปเปอร์สตาร์นี่
สุภาษา
นะฮะ
ไม่ต้องสืบนะครับเรามีข้อมูลความรู้บอลมากกว่าบาสครับ
ครับข้ามจังหวะนี้ไม่ลงครับแล้วก็ rebound ได้ ยังมาแล้วก็ยิงจังหวะนี้2 คะแนนไม่ลงครับสำหรับน้องตัง
โอ้ โหยัง rebound ได้หมดครับทางด้านของนวมินทร์แล้วเข้ามา reverse จังหวะนี้แหมไม่ลงครับ บอลออกไปครับ แน่นอนครับการแข่งขันบาสเกตบอล 3x3 แชมป์กีฬา 7HD เรานี่ไม่มีการเสียค่าสมัครใดๆนะครับแล้วก็เงินรางวัลนี่สูงมากๆนะครับ
คือเป็นอันดับต้นๆของประเทศดีกว่าเพราะว่าถ้าบาสอย่างนี้นะครับก็ถือว่าเยอะอยู่ครับ
ครับผม ครับ
3-3 นะครับ
ครับผม
และ MVP นะแอตตันนะระดับประเทศนี่โอ้โหมีรถหรูๆให้ไปขับเล่นเลย
ต้องบอกว่าต้องขอบคุณรถจักรยานยนต์จากยามาฮ่านะครับที่ให้น้องๆรับไปเลยถ้าใครอยู่ภาคเหนือภาคใต้ก็ขับกลับไปเลยบิดกันยาวๆนะฮะ
ครับ เอาขึ้นรถดีกว่า เอาแล้วจังหวะนี้และยิง
แม
แห่มมันขาดไปนิดนึงครับสำหรับน้องมีผู้
มีภูบอกยังไม่ถูกใจครับขออีกสักทีได้ไหมจังหวะนี้ขึ้นมาฝืนไปหน่อยครับ rebound เป็นของลาดยาวมาที่โบนัสอ้อมมา แล้วจังหวะนี้โดนทำฟาวล์
และแน่นอนครับน่าจะได้ชูจุดโทษนะครับผู้ตัดสิน นะครับ
ส่วนรางวัลเนี่ยแชมป์ภาคเนี่ยจะได้รับเงินรางวัล 10,000 บาทนะครับรองแชมป์นี่ 5,000 บาท นะครับ ที่3นี่ 3,000 บาทแล้วก็ที่4 2,000 บาทครับเอาดูเกมกันต่อครับโบนัส steal ได้มาที่เฟิร์สเล็งลอง2คะแนนโอ้โหพลาดไปเยอะครับยังเก็บได้อยู่ครับโฟกัสพลิกมายังไม่ลงครับแล้วเฟิร์ส
แม่กรรมการบอกว่า น่าจะโดนเส้นออกไปก่อนนะครับลักษณะการชี้ ครับมาดูครับ เหลือเวลานาทีกว่าๆแล้ววางบอลลูกนี้ลงไปเรียบร้อยครับ
โอ้นี่ก็ ถือว่าทำ แต้มได้ต่อเนื่องครับเจ้าตัง
สารรัฐอยู่เย็น ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
คุณไม่รับเลยเหรอโอ้โหแต่น้องงอน
พยายามนึกอยู่ว่าตังไหนตอนนี้ผมนึกถึงตังในกระเป๋าตัวเองนะ
โอ้
ไม่ค่อยจะมีด้วย
ครับ
เอาครับโฟกัส
เอามา
turn มาสวยแล้ววางโอ้โหแรงไปเยอะครับ เป็นบอลของมีผู้ ให้มาตังมุดเข้ามา เจอดักอยู่เข้ามาลูกนี้ไม่ลงครับ
แหมต้องบอกว่าน้องตังนี่สเต็ปดีนะฮะแต่ว่ามันยังไม่ลงเลยครับ
ครับผมเฟิร์ส2คะแนนอีกสักทีโอ้ นี่ขนาดจะหมดเวลานะครับแรงของเฟิร์สนี่ยังเหลืออยู่เลย
นะฮะเหลือเยอะนะฮะ
ครับผมเอาครับมาดูครับโบนัสจะไปเองหรือเปล่าขึ้นมาแล้ววางเรียบร้อย ไล่มาเป็น3-11ครับ โอ้โหนี่ครับ
โอ้โห
เจ้าตังครับ
ตอนยิงไม่เท่าไหร่ฮะลีลาการดีใจนี่เอาไป100 คะแนนเต็ม
โอ้นี่ก็หวังว่าจะได้มีมของบาสเกตบอลในภาคเหนือแล้วครับ
โอ้โหนะยิงสวยจริงครับ
เมื่อกี้ท่าดีใจเสื้อพิเศษป่ะครับเชือกพิเศษสิ
ไม่ใช่ ไม่ใช่มันตังสารัตอยู่เย็นนะเอาครับพลิกมาสวยแล้วโอ้ย
ครับ
จบเกมครับเป็นนวมินทราชูทิศมัชฌิมปีครับเอาชนะลาดยาววิทยาคาร A ไป 13-3 ครับ เอาครับเดี๋ยวมาดูไฮไลท์ที่เกิดขึ้นครับในเกมนี้กันหน่อยโอ้โหจังหวะ ของโบนัสครับ แล้วก็2คะแนนจากหมีภู จังหวะขึ้นไปวางบอลเองของโบนัสครับแล้วโอ้โห ต้องบอกว่าที่นี่ ชูต2คะแนนนี่โดดเด่น
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ